อ่ะ สลบเอ้ยสลบอะไรวะ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็อยู่กับ Lung Benz Channel นะครับ สลบมาจากไหน ปลดปืนได้แล้วนะ ไอ อะไรเนี่ย M1918 เนี่ย เราเข้าใจว่าเป็น ปืนกล <laughs> ที่ไหนได้แม่งมันอยู่ในไรเฟิล เดี๋ยวเรา มาดูสมรรถนะของเขานะครับ รู้สึกว่า ไอ้นี่ว่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกัน เขาคือปืนอะไร มันคือ self reloading rifle นะครับ ก็คือปืนโหลดอัตโนมัติ adapt นั่นแหละ แก้ปรับปรุงโดยกองทัพอังกฤษ ในเวลาในตอนที่ใช้อะไรวะ in 1918 with magazine แปลว่าไงวะ อ๋อ กองทัพอังกฤษ ในปี 1918 ใช่ไหม ก็คือเปลี่ยน magazine นั่นแหละ เป็นปืนไรเฟิลที่เปลี่ยน magazine เขา adapt มา มันเป็นแม็ก19 นัดนะครับ แต่ใช้แม็ก drum นะ ดูแบบ ดูเหมือนจะเยอะ แม็ก drum แล้วก็ damage นะครับ 3 ดาวนะ 16.8 โคตรแรงนะครับ แรงเวอร์เลย แรงมากนะ 16.8 เนี่ย rate of fire 350 แรงถีบแนวตั้ง 68 แนวซ้ายขวา 25 เหรอ ระบบเป็น semi-auto นะครับ เร็วความเร็วปากกระบอก 750 เดี๋ยวไปลองกันนะว่าดีหรือเปล่า ถ้าเป็นไรเฟิลก็ขึ้นชื่อความแม่นอยู่ แล้วแรงด้วยนะ ไม่ธรรมดานะปืนนะครับ เป็นกระบอกนี้นะ ดูดีเลย ไหนดูศูนย์เล็งหูศูนย์เล็งเล็งโคตรดี มึงหลบดิ <laughs> ไอ้พวกเวรนี่ อยู่ข้างหลังไป ไปอยู่ข้างหลังไป เดี๋ยวจะลอง 5 ลูก 1โอ้ย 2 3 4 5 ยิงทีละ 5 พอ ที่เหลือมันก็พอกันแหละ โอเค แม่นนะครับ 1 2 3 4 5 นี่ระยะประมาณ10 เมตร เดี๋ยวเราไปลองกันที่ 73 เมตรนะครับ 5 นัด ยิงเป้านี้ เล็งหัว 1 2 3 4 5 โอเค ไปดู แต่ลูกมันเยอะดีนะ เป็นแอดเซาลูกดกนะครับ โอ้โห โคตรแมน คุณดูดิ 70 กว่าเมตรอะ เนี่ย1 2 3 4 5เข้าหมดเลยนะ5ลูก นะครับมีเฉบ้างเล็กน้อย ก็ ไม่เท่าไหร่นะแต่ประเด็นคือมันแรงนะครับ damage 16นะ แรงกว่าพวก semi ทั่วไปนะ ปีอยากอุ้ยอันนี้เฉเล็งให้ตรงด้วยเป้าเล็งเล็งง่ายด้วยนะ เมาส์อะดีๆที่เมาส์กูนิ่งๆหน่อย4 5อ่ะ พอดีแผ่นรองเมาส์ฝืด <laughs> เลื่อนยาก ซื้อใหม่แล้ว อุ้ยโหลด20นะ เนี่ยดูดิดูความเกาะกลุ่มกระสุนดีนะครับ อันนี้70กว่าเมตรนะมันเลยระยะ50เมตรมาไอ้พวกนี้ก็จะตามมา ปืนดีครับปืนดี <laughs> ปืนดี เป้าเล็งเล็งง่ายด้วยเป็นเป้าวงกลมเหมือนปะ เนี่ย เวลายิงได้แค่ไหนอะสมมติ1 2 3 4 5อันนี้คือ hip ไม่ใช่ hip fire นะครับ1 2 3 4ก็เกาะกลุ่มดีนะสมมติเจอตรงกลางเงี้ย เราก็จะยิงอย่างเงี้ย เจอระยะกลางก็คือซ้ำได้ แล้วมันยิงได้เร็วแค่ไหนวะ โอ้ โหถ้าเมาส์เร็วก็ คุณดูดิ <laughs> แล้วผมจะบอกนะ20นัดไม่เล็งเข้าหมด20นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ไม่เข้าหมดนี่ <laughs> เฮ้ยแต่16จาก20เลยนะ16จาก20 80% นะครับ ใช่ป่าวะ16คูณ5 5 6 30 80% โอกาสเข้าเป้า 80% นะถ้าฮิปไฟอ่ะเอ้ย ปืนดี เนี่ย มึงต้องแจกของที่ใช้ได้จริงอย่างนี้สิ <laughs> แจกปืนพกเหี้ยอะไรไรสาระ3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 16 17 18 19 20ไม่เข้าไม่หมดหรอกแต่ก็ส่วนใหญ่อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เอ้าเข้าหมด ปืนใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้นะครับ นี่แหละปืน มันมีโหมดอะไรบ้างอะมีแค่ semi-auto อย่างเดียว โอเค นี่ดูเป้าเขาสิ เป้าเล็งง่ายด้วยอะ ดีว่ะ ของดี แม่นด้วย ปืนไม่มีแรงถีบเยอะเห็นไหม เปี้ยงคุมง่าย คุมให้ปืนกลับมาอยู่ ในมุมเดิมเนี่ย เฮ้ย ปืนดีครับ ปืนดี ทั้งคลิปพูดอยู่แค่นี้ปืนดี <laughs> คุณดูสิครับ มันจะไม่ดีได้ยังไง ระยะ 70 เมตรเนี่ย ยิงหัวเข้าหัว ยิงตัวเข้าตัว ธรรมดาที่ไหนแล้วแม็ก 20 ด้วยลูกดก ของดีนะเนี่ย damage 16 แรงนะ แรงกว่า Garand อีก Garand เนี่ย Garand อะไรวะ Garand นี่ 12.7 เดี๋ยวอัปเกรดให้เต็ม อัปเกรด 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 เนี่ย อัปเกรดเต็มก็คือ 15 นะ 15.3 hip power ของ ไอ้นี่ 16.8 คุณ <laughs> มาดูพวกสปริงฟิลอะไรเงี้ย พวกปืนโบว์เนี่ย โบว์นี่ 22 อันเนี้ยการันตีนัดเดียวตาย อันนี้ 16 ไม่ตายก็สาหัสอ่ะ แล้วแม่งเป็น auto load ไม่ใช่ auto load เป็น semi-auto คุณดูละกัน อันนี้แรงถีบ 62 ใช่ไหม ไปดู Garand นะ ปืนมาตรฐาน 89 ปืนเบายิงเบากว่านะ แต่แรงถีบแนวตั้งสูงกว่า ปืนดีดแนวตั้งดีดอย่างเงี้ยปิ้วดีดขึ้นอ่ะเยอะกว่า เอ้ย แนวซ้ายขวาก็เยอะกว่านะ 28 อันนี้ 68 25 ปืนนิ่งๆเลยนะครับ นิ่งนะ มาดูพวกโบ พวกโบ อันนี้แรงถีบแนวตั้ง 120 แนวถีบแรงถีบซ้ายขวาอย่างเงี้ย อันนี้แนวตั้งเนี่ย 120 ดีดขึ้นมา ซ้ายขวานี่ 30 เป็นปืนที่นิ่งมากนะครับ กระบอกเนี้ย มันอ่านว่าไงอะเนี่ย <laughs> เฟรง ฟรา ฟรัก ฟรักค่า ฟรักค่าฮิว <laughs> ไม่ชื่อ นี่แหละ M1918 ผมเรียก M1918 และกันฮิว 1918 นะ เป็นปืนที่สเปค ดีนะครับ ระยะ 100 เมตร damage 13 นะ ไม่ตก ตกมา 3 หน่วยเองอะ ไอการเล่นนั่นแหละ 12 500 เมตร แม่งพอกันด้วยว่ะ <laughs> ไอ้นี่ 15 ไอ้นี่ 16.8 13.8 ตีว่า 14 แล้วกัน 100 เมตรคือ 14 ก็แรงนะครับ เป็นปืนที่แรง แรงถีบน้อย แรง กระสุนเยอะ แล้วก็ rate of fire สูงนะ 350 อ๋อ เท่ากับ Garand นี่หว่า แต่ Garand มันถีบเยอะไง มัน แรงถีบแนวตั้งมันตั้ง 89 เนี่ย มันคุมปืนยากกว่านะ อันนี้ถ้าทาบ cover น่าจะนิ่งๆเลยแหละ ยังไม่ได้ลองกันด้วยว่ะ เดี๋ยวไม่เป็นไร เรารู้อยู่แล้วว่ามันนิ่ง ขนาดยืนยิงยังนิ่งเลย ก็ภาษาอะไรกับการทาบ cover โอเค จบ <laughs> มาเร็วอีกแล้ว กี่นาทีเนี่ย 9 นาทีได้แล้ว <laughs> รีวิวกระบอกนี้กระบอกเดียวนะ สั้นๆนะครับ วันนี้ก็มาแบบ รวดเร็วทันใจนะ ปลดได้แล้วนะครับ Q1 M1918 เป็นปืนที่ จัดว่าดี เดี๋ยวสรุปข้อดีข้อเด่นเขาอีกรอบนะ damage 16.8 แรงนะครับ อันนี้แรง rate of fire 350 เร็ว แรงถีบแนวตั้งน้อย แรงถีบซ้ายขวาน้อย แล้วก็กระสุน 19 ลูกนะครับ แล้วก็ถ้ารวมในรังเพลิง 20 ลูกนะ เท่ากับว่าเขามีปืน เขามีกระสุนให้ยิงอ่ะ 20 ลูก โคตรเยอะ กระสุนปืน semi เฮียอะไร 20 ลูก โอเคครับ จบ ไป แยกย้าย <laughs> ครับ ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ ว่าเราจะมารีวิวอะไรกันต่อนะ ก็ยังเหลือไม่กี่อย่างก็เหลือเครื่องบินนี่แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้ เอ้ย เดี๋ยวก็เสร็จไม่นาน มันแค่วันไหนนะ วันที่5วันที่5โอ้ทัน อันนี้มันเฟส7แล้ว7 of 7เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้แหละ พรุ่งนี้น่าจะปลดได้แล้วเครื่องบินเนี่ย แล้วก็อาจจะแบบรีวิวในวันถัดไปนะ อีกสักวันหนึ่ง เว้นระยะห่างเลย โอเคครับ จบจริงๆแล้ว <laughs> วันนี้ก็ เดี๋ยว ไปเปลี่ยนปืนไม่เอาแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปเนาะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ แล้วก็ถ้ามีอะไรที่แบบรู้สึกว่าถูกใจอะไรเงี้ยก็กดไลค์ให้1ทีก็จะเป็นกำลังใจให้ลุงเบ้น แก่ๆ <laughs> สักคนนะครับ โอเค หมดนะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย